Level B นะคะยังเป็นเรื่องเดิมคือเรื่อง pronouns นะ โจทย์บอกว่าให้ choose the right personal pronoun to correctly finish this sentence ก็คือเลือก pronoun ที่ถูกต้องเพื่อทำให้ประโยคมันสมบูรณ์นะคะ โจทย์บอกว่า they have taken the money พวกเขาเนี่ยเอาเงินไป please run after จุดๆๆโปรดวิ่งตามพวกเขานะคะเขาตรงนี้จะหมายถึงคำว่า they ตรงนี้ แต่ไม่ใช่ they เพราะว่าตรงนี้ต้องการกรรมมาใส่นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเลือกอะไรที่เป็นกรรมของ they ก็คือข้ออะไรคะ ข้อ ข้อ D dog เก่งมากนะคะ ต้องเป็น them นั่นเอง ส่วนข้อสองค่ะ โจทย์บอกว่า to the holiday would be ideal for us ตรงนี้ต้องการประธานมาใส่นะคะงั้นเรามาดูก่อนว่าอะไรที่เป็นประธาน
ต้องเป็นข้อสี่
เรา อืมใช่ไหม ถูกต้องเก่งมาก เพราะมีข้อสี่ข้อเดียวที่ทำหน้าที่เป็นประธานนะคะ ส่วนที่เหลือทำหน้าที่เป็นกรรมหมดเลย ข้อสามค่ะ โจทย์บอกว่าอะไรเอ่ย I was stopped by a woman who wanted to ask the way to the post office ฉันเนี่ยถูกหยุดโดยผู้หญิงเนี่ยที่เขาอยากจะรู้ทางว่าจะไปที่ไปรษณีย์จะตอบว่าอะไรคะ เขาอยากถามใคร ฉันเนี่ยถูกหยุดโดยผู้หญิงคนหนึ่งที่อยากจะถาม ถามฉันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจะตอบข้อ
สี
C เก่งมาก
่
ข้อสี่ค่ะ ไหนหนูอ่านจบข้อสี่สิคะ
What is wrong
With
with
ตรงนี้จะต้องเป็นกรรม เป็นกรรม
กรรม
ควรจะ
ข้อ บี
ถูกต้องเก่งมาก เพราะที่เหลือเป็นประธานหมดเลย ส่วนข้อห้าค่ะ Ali and Marcus would like to invite to the party too เขาบอกว่าสองคนนี้เนี่ยอยากจะเชิญหรือชวนนะคะ ชวน ตรงนี้จะที่หายไปจะต้องเป็นกรรม อยากจะชวนมาที่งานปาร์ตี้ ตรงไหนเป็นกรรมเอ่ย มีข้อเดียวเป็นกรรม ตอบข้อ ถูกต้องตอบ A นะคะ you นะ you ทำหน้าที่เป็นกรรมตัวเดียวนะคะ I they กับ she ทำหน้าที่เป็นประธานหมดเลย ส่วนข้อสุดท้ายของหน้านี้ค่ะ โจทย์บอกว่า I can't find anywhere ฉันเนี่ยหาจุดๆๆไม่เจอ ตรงนี้ที่เราจะใส่คือกรรมเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเรามีประธานก็คือ I ไปแล้ว subject ตรงนี้
ต้องเป็น
กรรมก็คือ
ต้องอิด
ถูกต้องเก่งมาก หามันไม่เจอเลย